วันคล้ายวันเกิดวันนี้พวกเราอนุญาตไหมคะอนุญาตอนุญาตไหมคะอนุญาตโอ้สิเก่าลบเกิดวันนี้ด้วยเก่าลบเกิดวันนี้พี่มันตื่นสุขไปเลยค่ะอยู่ตรงไหนช่วยตื่นสุตัวเราพร้อมแล้วนะคะจุดเค้กจะเตรียมพร้อมแล้ววันนี้คุณพี่บารีของเราบอกว่าจะแจกเค้กที่ันทุกโต๊ะเลยสําหรับที่จะเป็นเค้กนึ่งชค่วตีใหม่ไทยค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็คุย โอ้แสนเดียนสว่างขึ้นละครับขนาดนี้ใครเกิดบนสุขเรียนอะไรนี่

เป็นเป็นเป็นดีเจเลยเราจสีปน uh, ่ได้แเดี yeah. uh, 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 ๋ยวมีคิวนักลงอีกสท่านเดี๋ยวมีคิวโอ้โหบริจาคบริจาคสิทธิ์เก่าค่ะคบริจาคตดีก็รเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไป เป็นดีเจต่อมาจะ้องขยตัดชิ้น่อนได้เอ้างั้นเชิญเลยครับขอสิ่งประมให้กับดีเจรูปหล่อหน้าคนป่าแดงของเราคุณมารีมุยจาก500บาทขอเซงประมาทเด็กครับครับสวัสดีพี่น้องหนุ่มป่าแดง้คนมางานพวกเราเยอะมากเลยเนียนมากดีใจมากเลยได้เจอพี่สาวคนสวย พ่นา <icana, S 1> <naj bum S 2> ใส่ฝันมากเลยอยากจะขึ้น <compelling> เวทีแล้ววันนี้ก็ได้มาเจอด้วยตองนี้เราเคยชัททองขึ้นเสาด้วยแล้วก็เป็นสิ่งเก่าเลยค่ะสายเลือดของคนทวนนะว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยสร้างกันมารู้สึกพอจะหน้าแดงมากวันนี้เราไม่ได้นะเย่ดีใจที่ได้ดเลยทีนี้่มารอ